สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบครูสมศิลป์ให้นักเรียนศึกษาหาความรู้ข้อมูลในคลิปนี้แล้วฝึกปฏิบัตินะครับ นักเรียนทุกคน
1 2 4 5 6 8 9 10ท่าที่สอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสมศิลป์เจียบุรานะครับ ในวิชาพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับ ก่อนที่จะเล่นกีฬานะครับหรือออกกำลังกาย คุณศิลป์ขอยืดกล้ามเนื้อหรือวอร์มสักแป๊บนึงครับนักเรียน โอเคนะครับ ก่อนการเล่นกีฬาต้องอบอุ่นร่างกายก่อนครับ หรือวอร์มนะครับไป โอเคครับพร้อมแล้วครับอบอุ่นร่างกายเรียบร้อยแล้วครับครู เดี๋ยวเรามาเรียนพร้อมกันนะครับ วันนี้ครูสมศิลป์นะจะสอนการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นนะครับการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นนะครับมีอยู่3แบบแบบที่1คือแบบอยู่กับที่นะครับอยู่กับที่แบบที่2คือเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนที่ซ้ายขวา หน้าหลังได้หมดเลยนะครับ แบบที่3คือการเคลื่อนไหวแบบมีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกระโดดเชือก นะครับเล่นปิงปองเล่นแบด อะไรก็แล้วแต่เยอะไปหมดหรือลูกฟุตบอลนะครับลูกฟุตบอล ปุ๊บ นี่เคลื่อนไหวแบบมีอุปกรณ์การกระดอนบอลการโยนบอล การกิ้งบอลการส่งบอลนี่คือมีอุปกรณ์นะครับเก็บกันครับ แต่วันนี้ครูสมศิลป์จะสอนง่ายๆนะครับคือการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ง่ายๆวันนี้ครูสมศิลป์จะสอนแค่3ท่าพอและให้เรียนปฏิบัติ นะครับ เรามาดูกันว่าครูสมศิลป์จะสอนเรื่องอะไรติดตามครับ พร้อมนะครับนักเรียนดูครูสาธิตครับท่าที่1การเคลื่อนไหวร่างกายแบบ อยู่กับที่ง่ายๆครับคือการก้มแตะปลายเท้า ดูครับขาตึงดูขาตึง ขาตึงนะครับยืนประมาณช่วงนี้ขาตึง ตรงนี้นะครับดูนักเรียน ยกมือขึ้นให้สูง ให้สูงครับมือตึงขาตึง ก้มช้าๆนะครับเอาไปแตะที่ปลายเท้า ถ้ามือแตะปลายเท้าขาตรงนี้ต้องตึง ขาตึงหมดเลยครับนักเรียนขาตึงนะ ก้มไปแตะปุ๊บแตะปุ๊บนับหนึ่ง หนึ่ง ยกขึ้นมาใหม่ 2ดูนะครับดูการสาธิตนะ3ช้าๆยกให้สูงๆช้าๆ4 5ขาตึงเข่าตึงนะครับเข่าตึงไม่งอเห็นไหมเห็นเข่าคุณไหมครับเข่าตึงนี่6เห็นไหมครับ7ขาตึงเข่าตึง นะดูต่อนะครับ7แล้วนะ8 9 10แล้วกลับมาท่าเดิมนะครับง่ายๆนี่ท่าที่หนึ่งคือก้มแตะปลายเท้าขาตึงเข่าตึง ทำได้อยู่แล้วคุณเชื่อนักเรียนป .5 เก่งอยู่แล้วป .5 เก่งอยู่แล้ว ท่าที่สองง่ายๆบิดเอว ขาไม่ต้องฉีกเยอะนะครับเอาแค่ช่วงไหล่กางแขนออก เดี๋ยวบิดเอวนะครับง่ายๆดูนะครับเห็นน้องนักเรียน นะดูด้านข้าง เห็นนะครับ นับนะดูครับ1 2มือเห็นไหมไม่ต่ำไปไม่สูง ไม่ต่ำไม่สูงเอาใหม่นะครับ1 2 3 4 5ช้าๆ6 7 8 9 10แล้วกลับมาท่าเดิม แขนไม่ต่ำไม่สูงนะครับเอาเท่าเดิมยกไว้ให้ได้10แค่10เองท่าที่2ครับท่าสุดท้ายท่าที่3ยืนอยู่กับที่ครับ ยืนอยู่กับที่นะ เตะขาไปข้างหน้าข้างละ10 ครั้งดูนะครับ1ชี้ปลายเท้าไปข้างหน้า2 3 4มือรับด้วย5 6 7 8 9 10ไม่ยากไม่ยากชี้ปลายเท้าไปข้างหน้านะครับมา1 2 3 4ขาตึงนะครับ5 6ช้าๆ7 8 9 10 3ท่าเองง่ายๆท่าละ10 ครั้งให้นักเรียนฝึกปฏิบัติ ท่าละ10 ครั้งครับ3ท่าท่าละ10ทำให้ดี ทำให้เก่งทำให้เกิดความชำนาญเสร็จแล้วถ่ายวีดีโอ ส่งคลิปมาที่ไลน์ส่วนตัวครูสมศิลป์ครูเชื่อนักเรียนทำได้ นักเรียนฝึกปฏิบัติเลยครับ ครับนักเรียน ครูเชื่อนักเรียนฝึกปฏิบัติอย่างเก่งและเกิดความชำนาญแล้วนะครับทั้ง3ท่า ทำส่งครูนะครับท่าละ10 ครั้งง่ายๆท่าที่1ขาตึงเข่าตึงนะครับนะเข่าตึงแตะปลายเท้า ท่าที่1ครับง่ายๆนะครับยืดสุดแตะปลายเท้า นับถึง10นะอัดคลิปมาให้ดีท่าที่2ยกให้ดีแขนตึงแขนอย่าหย่อนนะครับบิดดีๆ1 2 3จนถึง10ครูเชื่อนักเรียนทำได้ครับแค่10เองง่ายๆป.5 แล้วท่าสุดท้ายท่าที่3ครับเตะขา เตะไปข้างหน้าเนี่ยนะครับนะเตะไปข้างหน้าชี้ไปข้างไปข้างหน้านะครับข้างละ10นะข้างละ10นะครับ นะอีกหนึ่งท่า รวมเป็น3ท่าครูเชื่อนักเรียนฝึกจนเกิดความชำนาญแล้วพอเสร็จแล้วได้แล้วปุ๊บถ่ายคลิปวิดีโอ นะถ่ายคลิปวิดีโอนะครับถ่ายให้ดีและส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูสมศิลป์นะครับนะครูเชื่อนักเรียนทำได้มันไม่ยากนะครับชั่วโมงนี้ครูสมศิลป์ก็สอนนะสอนอะไรครับสอนอะไรนักเรียน การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่3แบบ3ท่าง่ายๆครูเชื่อนักเรียนทำได้ ไปฝึกทำและอัดคลิปส่งมานะครับนักเรียนสำหรับชั่วโมงนี้ก็จบไปเท่านี้ครับนักเรียนสวัสดีครับ